ชื่อไอซ์ครับ
ชื่อไอ้บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่สุชนครับ
เหรอ จริงเหรอ ไม่เที่ยวเอ้ย ไม่เรียนเอาหนีทริปหนีออกทริปกันเหรอเนี่ยฮะ
ไม่จริงครับ
คุณเล่นครับ
เฮ้ยฟ้องพ่อฟ้องแม่นะเว้ย
นี่เพิ่งไปต่อยมวยทะเลมา
เหรอใครชนะ
ผมเนี่ยนะ
ต่อยกันเองเขาเลิกยังไงเขาเลิกยัง
ยังครับ
ยังมี
เหรอ
คนเลยยันสองทุ่มอ่ะ
มั่ว
ต่อยกันอีกไหมเดี๋ยวพี่ไปถ่ายให้
ฮะไม่ผมไม่ได้ถ่ายครับผมต่อยเสร็จแล้ว
เอาเหรอ เขาให้รางวัลไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่แต่ว่าเขาบอกให้ผมกลับบ้าน
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
คนไล่ครับ
เอ้า แล้ววันจันทร์ไปเรียนกันไหมเนี่ย
ไปครับ
อ๋อแล้วตัวเล็กชื่ออะไรเนี่ย
ปันครับ
ชื่อมัน
ปัน
ปันอ๋อ วันนี้พี่ไม่ได้ไปออกทริปกันวันนี้จะกลับแล้ว
คลิปกันเสร็จเลยเหรอ
อืมอันนี้มานั่งกินกาแฟเฉย กำลังจะไปแล้ว
ครับพี่
เออพวกเราก็เข้าบ้านซะเนี่ยตัวเปียกหมดแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เออเลยไม่ได้ไปถ่ายต่อยมวยกันเลย กำลังจะไปถ่ายเขาต่อยมวยกันนะเนี่ยเขายังไม่เลิกใช่ไหม
อยาก
อืม ชื่ออะไรเนี่ยเอาใหม่ดิ
ไอซ์ครับ
ชื่อไอ้นี่ชื่ออะไร
ชื่อปันครับ
อ๋อ อยากได้ไหมรถอยากได้ไหมชอบคันไหน
อันนี้
ดูที่ชอบเอาคันนี้เลย <laughs> เขามีแต่คนชอบคันใหญ่ๆทำไมชอบคันนี้
ต้องคนนี้ครับ
เออคันนี้มันคันเล็ก
ผมขับได้ผมก็เลยชอบ
อ๋อ คันนี้มันคันเล็ก ลองนั่งไหมลองนั่งไหม
ตูดผมเปียกนะ
อ๋อนั่งได้เปียกก็นั่งได้มามาตัวเล็กมานั่งนี่ ตัวเปียกก็นั่งได้ เออมานั่งได้นี่เดี๋ยว พี่ถ่ายให้มาถ่ายวิดีโอให้มา
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> มีแต่เด็กชอบคันใหญ่ๆอ่ะเด็กชอบคันเล็กเว้ย <laughs> คันนี้ไม่ชอบอ่ะคันเนี้ย
ไม่ค่อยชอบ
เอ้าทำไมไม่ชอบอ่ะ
ชอบคนนี้ครับ
อ๋อ ไปพากันกลับบ้านน่ะเดี๋ยวพี่พวกพี่จะไปแล้วเนี่ย
ไปไหนพี่
ไปดูเขาต่อยมวยไง อืม ไปพากันกลับบ้าน อนาคตก็เรียนเก่งๆเรียนจบเร็วๆเดี๋ยวก็เก็บตังค์ซื้อได้พวกเนี้ยไม่แพงหรอก
ผมอยากซื้อจักรยานอีกคัน
อยากได้จักรยานอีก <laughs> นั่นแหละพากันเรียนเก่งๆเดี๋ยวก็ได้ไปกลับบ้านไปลูกไป
ช่องไม่ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
นี่นี่โลโก้อยู่นี่นี่ นี่
แม่งอนเหรอพี่
แมงงอด ชาแนล อืม อย่าลืมไปแชร์ไปติดตามกันนะ
เดี๋ยวผมลองพิมพ์เข้าไปดูใน YouTube
ฮะ
เดี๋ยวผมลองพิมพ์ไปดูใน YouTube
อ่าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <laughs> ไปกลับบ้านไปลูกไป
ครับ
ขับรถดีๆนะอย่ายกล้อนะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวน้อย <laughs> เอฟ ซี ตัวน้อย